ບາຍດີ ມື້ນີ້สาวครูสิพาพวกหลานมาเรียนวิชาภาคณิตศาสตร์เนาะ คณิตศาสตร์เมื่อวานเราเรียนฮอดเลขแปด มื้อนี้สาวครูสิพาพวกหลานมาแบ่งเลขต่อไปเลย วิชาคณิตศาสตร์บทที่สี่ต่อการแบ่งจำนวนออกเป็นสองส่วน มื้อนี้เราสิมาแบ่งเลขเก้า เก้าแม่นเท่าใดรวมกับเท่าใด วันนี้เราเฮ็ดคือมื้อที่ผ่านมาคือตัวเลขที่ผ่านมาคือเราได้เฮ็ดมาเลยเนาะ อ่า หลักๆคือเราสิได้ตื่มตัวเลขอยู่ในบล็อกตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หมายความว่าบล็อกที่หนึ่งต้องได้ตื่มเลขหก หนึ่ง สอง สาม บล็อกที่สองต้องได้ตื่มเลขสาม เวลาเพิ่นเฮ็ดออกมาวิธีคิดเพิ่นไล่ออกมาสีดำมีอยู่หก สีขาวมีอยู่สาม เวลาเอาสามกับหก อ่า หกกับสามมารวมใส่กันเป็นเก้า นี่ เก้าตัวนี้สามารถแบ่งออกเป็นสองส่วนคือหกกับสาม ตัวเลขเพิ่นเขียนว่าเก้าสามารถแบ่งออกเป็นหกกับสามได้ วันนี้เรามาหาวิธีคิด อันนี้ก็ปฏิบัติคือที่ผ่านมาคือ อ่า มีเก้ามีหนึ่ง มีหนึ่งอันแล้วสีดำ วันนี้เราก็มานับเบิ่งสีขาวมีเท่าใดเราก็มาเขียนอยู่นี่ นี่เด้ถ้ามันมีสองอันแล้ว สีขาวมันจะมีจักอันเราก็มานับเบิ่งสีขาวอยู่ในนี่เราก็มาเขียนอยู่นี่ แล้วสีดำเด้มีจักอันก็มาเขียนอยู่นี่ สีขาวเด้มีจักอันมาเขียนอยู่นี่ ให้ปฏิบัติคือที่ผ่านมาเนาะ แล้ววันนี้ข้อที่สี่ เก้าแม่นเท่าใดรวมกับเท่าใดคือกันเลย คือที่ผ่านมาเฮาเรียนเนาะ เก้าแม่นเท่าใดรวมกับเท่าใด แปดแม่นเท่าใดรวมกับเท่าใด เจ็ดเด้แม่นเท่าใดรวมกับเท่าใด อันนี้ก็แก้คือกันคือกับห้า หก เจ็ด แปดเฮาเรียนมา หกยังอีกเท่าใดจะเป็นเก้า หกมารวมกับสามเป็นเก้า แปดได้รวมกับหยังรวมกับหนึ่งเป็นเก้า ให้พวกหลานรวมออกมาเบิดทุกตัวเลข ให้แก้ออกมาเบิด รวมกันเป็นเท่าใด สี่กับห้ารวมกันเป็นเท่าใด เป็นเก้า เขียนเก้า หกกับสามเด้ แล้ววันนี้มันสิมีตัวเลขต่างกันอยู่ในนี่มันจะบ่เท่าเก้าเสมอไป ถ้าว่านักเรียนผู้ใดที่ว่าแก้เท่าเก้าเบิดทุกอันนี้แม่นให้เบิ่งคืนใหม่เนาะสำหรับข้อที่ห้า หกเด้ยังเหลืออีกเท่าใดจะเป็นเก้า ห้าเด้ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แสดงว่ายังสี่ ถ้ามีสามแล้วเด้ยังอีกเท่าใดจึงสิเป็นเก้า อันนี้ให้พ่อหลานตื่มเนาะสำหรับบทเรียนเฮามาฮอดนี่แม่นเบิดเพียงเท่านี้ ถ้าพ่อหลานบ่เข้าใจแม่นให้มาถามครูคืนใหม่เด้อ ขอขอบใจ